สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur นะคะ ก็สำหรับ part นี้นะคะ เรามาเจอกันอีกครั้งในส่วนของการทำนายดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย รับชมได้เช่นเดียวกันเนาะ โอเค เราดำเนินการมาจนถึงเดือนที่ สิบสอง นะคะ เดือนสุดท้ายของปีแล้ว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ สำหรับชาวราศีพิจิก เรามาดูกันได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ เป็นไพ่ The Sun เกิดขึ้นนะคะ ต่อมา สิบ เหรียญนะคะ Ten of Coin นะคะ Nine of Coin โอ้ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ความหมายดีมากเลย ต่อมานะคะ สามไม้เท้าค่ะ หนึ่ง เอ่อ เด็กถือไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ สองดาบ หนึ่งเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญ แล้วก็เอาคำของคุณเป็นไพ่ The Tower เกิดขึ้นนะคะ ในตรงนี้มีไพ่ Major Arcana อยู่ด้วยกันสามใบนะคะ เป็นไพ่ที่มีความหักมุมมากเลยเนาะ เหตุการณ์จะดีก็ ก็มีความหักมุมพอสมควร เอ่อ ความเป็นไพ่ The Sun คือความปรารถนาอันสูงสุดในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานความก้าวหน้าต่างๆ หรือว่าความสุขความสมหวังหลังจากที่คุณพยายามมาอย่างยาวนานนะ มีไพ่ The High Priestess ขึ้นมาเป็นลักษณะของเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเมตตา หรือว่าในเรื่องของพลังสิ่งลี้ลับที่คอยช่วยเกื้อหนุนนำชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้ามองในแง่หนึ่งคือคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่เวลาจะตัดสินใจอะไรเนี่ย ค่อนข้างมีการวางแผนค่อนข้างเยอะกว่าจะตัดสินใจได้ มีความช้าพอสมควรนะคะ แต่คุณจะไม่พลาดนะคะ เซนส์สัมผัสของคุณดีมากพอสมควรนะ แล้วเป็นไพ่ The Tower เกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์อะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในชาว ในดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ โดยฉับพลันกระทันหัน อันแพนมากๆ สิ่งที่คิดไว้ไม่เกิด แต่สิ่งที่ไม่เคยวางแผนไว้อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ แต่ดูแนวโน้มไปในทางที่ดีนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ คุณอาจจะเคยพลาดโอกาสหลายๆอย่างในชีวิต The Tower The Tower คือความผิดหวังนะคะ พอได้เป็น The High Priestess คือเป็นลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำ การภาวนาร้องขอการขอพรต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้นะคะ ก็และกำลังถูกจัดสรรให้นะ คุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่คุณรอคอยมานานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงความสุขความสำเร็จต่างๆนานานะคะ แล้วฐานตรงกลางของชาวราศีพิจิก เป็นไพ่ เด็กถือไม้เท้า ความเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า คือการได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน มองอีกด้านหนึ่งคือตัวคุณนะคะ ค่อนข้างมีแรงบันดาลใจเกิดขึ้น การได้รับความรู้แรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ ที่จะมาต่อยอดในเรื่องของหน้าที่ธุรกิจการงานตัวเอง ให้มันเติบโตให้มันมีความก้าวหน้านะคะ แรงบันดาลใจสำคัญของชาวราศีพิจิกคือในเรื่องของการเงินที่มั่งคั่ง ความร่ำรวย ความสุข ความสบาย อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าปลอดภัยทางการเงินแล้วนะคะ นี่คืออาจจะเป็นเป้าหมายใหญ่ในชีวิตของชาวพิจิกนะ บอกเลยว่าอะไรที่คุณปรารถนาคุณจะได้แน่นอน แต่บางอย่างต้องใจเย็นๆ ต้องอดทนรอนะคะ หลายๆเรื่องอาจจะไม่ได้ได้ดั่งใจนะ ต้องใช้ ความพยายาม ความใจเย็นร่วมด้วยนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะ อุปสรรคของชาวราศีพิจิกคืออะไรล่ะ ดูจากภาพรวมแล้ว ในเรื่องของอารมณ์แห่งความสับสนว้าวุ่นใจนะคะ คุณจะทำอะไรผัดวันประกันพรุ่งนะ ค่อนข้างขาดความมั่นใจในช่วงเวลาหนึ่ง หรือว่าอาจจะมีคนอิจฉา พยายามก๊อปปี้เลียนแบบในผลงานก๊อปปี้ในแม้กระทั่งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวคุณคือเขาจะทำตามคุณหมดนะคะ มีคนไม่หวังดีกับคุณนะคะ ในสถานที่ทำงาน หรือว่าบุคคลรอบข้างเกิดอาการหมั่นไส้ อาการติฉินนินทาการพยายาม ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรแบบนี้ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ เป็นคนใกล้ตัวเนาะ เอ่อ คุณอาจจะรู้เองแหละว่าคนไหนดีหรือไม่ดีด้วยเซนส์สัมผัสของคุณหรือว่า skill การอ่านใจคนเนี่ย ช่วงในเดือนธันวาคมเนี่ยราศีพิจิกจะค่อนข้างแม่นเฉียบมากพอสมควรนะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ ถ้าดวงในเรื่องของ การงานนะคะ ดวงการงานของชาวราศีพิจิกถามว่า work ไหม เอาจริงๆมีความปังมากๆนะคะ ปังนะ ไม่ใช่พังนะคะ ว่าฟังให้ดีๆนะคะ คือความเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าหลายๆท่านนะคะ หลายๆคนนะ คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์นะคะ ถูกรับมอบหมายให้ทำงานชิ้นใหญ่ มากๆนะคะ เป็นงานที่คุณไม่เคยจับต้องสัมผัสมาก่อน แต่งานชิ้นนี้จะเป็นโอกาสสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับหรือกำลังจะได้ใบเบิกทางที่ดีมากๆนะคะ ไปต่อยอดถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบสี่ เลยก็ได้นะคะ แล้วที่เห็นขึ้นมาอีกนะคะ ในภาวะจิตใจของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกโอ้เหนื่อยมากนะคะ คุณรู้สึกว่ามันเป็นความแบบความท้อร่างกายของคุณต้องการการพักผ่อน หลังจากทำงานมานานหรือว่าเป็นช่วงที่คุณมีความอดทน รอได้กับหลายๆเรื่องที่คุณคิดว่าคุณจะต้องได้แน่นอนเพียงแต่ว่าด้วยอุปสรรคด้วยระยะเวลาต่างๆนานานะคะ มันเหมือนมันเหมือนคุณได้เรียนรู้แล้วเรียนรู้ที่จะอดทนรอให้เป็นก็ได้นะคะ ทีนี้ในเรื่องการงานอย่างที่บอกว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาหรือบางท่านนะ คุณอาจจะอยากจะเปลี่ยนงานแล้วเพราะว่าเป็น The High Priestess มีความคิดอยากจะหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่านี้จิตใต้สำนึกคือ งานใหม่ที่ผลตอบแทนเยอะขึ้น หรืองานที่คุณอยู่แล้วสถานที่ที่คุณอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีตัวตนมีคุณค่ามากกว่านี้นะคะ เนื่องจากว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบันถูกมองข้ามความสำคัญอยู่ตลอดเวลา เหมือนพยายามถูกแก้ อ่า เหมือนถูกกลบเกลื่อน อ่า แล้วก็ถูกสกัดขาเอาไว้ตลอดเวลา ทำให้คุณนะคะไม่แจ้งเกิดสักทีในเรื่องของการงานต่างๆนะคะ คุณอยากจะทำอะไรตามเส้นทางของตัวเอง ตามพรสวรรค์ของตัวเอง แน่นอนนะคะ ในเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้แน่นอนนะนะคะ หลายๆท่านจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานใหม่เข้ามาเสนอคุณมากกว่า สองงานให้คุณต้องเลือก หรือบางคนอาจจะได้เข้ามาแล้วแต่เลือกไม่ถูกนะคะ จะเลือกเกณฑ์แบบไหนนะคะ สัญญาณในการเลือกคือ ตรงไหนที่ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะคะ และตรงกับเงื่อนไขที่คุณ วางแผนชีวิตเอาไว้นะคะ ให้คุณเดินไปหาโอกาสตรงนั้นนะ อย่าทิ้งนะคะ แล้วใน ในเรื่องงานของชาวราศีพิจิกจริงๆมีความโดดเด่นมากนะคะ ช่วงเวลานี้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณเอาชนะใจตัวเองได้เยอะพอสมควร ลุกขึ้นมาจากคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองในเรื่องของภาพลักษณ์ ในเรื่องของการสื่อสาร หรือว่าค่อนข้างเก็บตัวก่อนหน้านี้เป็นคนเก็บตัวสันโดษมากๆนะคะ หรือว่าขี้อาย หรือว่าเบื่อสังคมรอบข้างไปเลย ไม่อยากเจอใคร อยากทำงานอยู่เงียบๆ แต่ความเงียบไม่ได้เอาความปังมาให้ชาวราศีพิจิกบอกเลย เป็นการเปิดตัวครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะ ความเป็นไพ่เด็กถือ อ่า ถือไม้เท้า คืออาจจะเกี่ยวข้องกับงานด้านออนไลน์ ไอที อะไรพวกนี้ เพราะนั้น คุณเริ่มเปิดตัวเองมากขึ้น เริ่มปรับเปลี่ยนแม้กระทั่งในเรื่องของภาพลักษณ์ลุคของตัวเองนะคะ หรือว่าแผนการทำงานต่างๆ หรือ mindset ในเรื่องของการงานของชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำพาในเรื่องของการเงินนะคะ เยอะพอสมควรเนาะ เอามาให้ให้คุณได้ชื่นใจ เป็นการปฏิวัติตัวเองครั้งใหญ่มากๆนะคะ ดูจากในเรื่องของ เอ่อ การงานขึ้นมา หลายๆท่านนะคะ มีเกณฑ์ได้ออกงานกระทันหัน และก็ได้งานใหม่เข้ามารองรับทันทีนะคะ ไม่ว่าคุณจะโดนในเรื่องของการถูกกลั่นแกล้ง การถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือคนใส่ร้ายใส่ร้ายป้ายสีโบ้ยความผิดให้คุณนะคะ ตราบใดที่คุณยังบริสุทธิ์อยู่ไม่ต้องกลัว อะไรดีๆ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่คู่ควรกับคุณจริงๆ ก็จะเข้ามารองรับคุณแน่นอนนะคะ แล้วมีอีกมีเกณฑ์หนึ่งนะคะ ในเรื่องงานของชาวราศีพิจิก รู้สึกว่ามีความป๊อปมาก ฮอตสุดๆนะคะ ในเดือนธันวาคม จะมีงานต่างๆ มีคนมาทาบทามชักชวนคุณไปทำงานด้วยนะคะ อาจจะด้วยชื่อเสียงของคุณ อาจจะด้วยศักยภาพในการทำงานของคุณ หรือว่า คือในเรื่องของ background ประสบการณ์ต่างๆนะคะ อาจจะเป็นตัวที่ดึงดูดเอาในเรื่องของ อ่า งานใหม่ๆเข้ามา มีคนทาบทามนะคะ สนใจอยากให้ร่วมงานด้วยนะคะ ตัวคุณก็เหมือน กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะอยู่หรือจะไปดีน่าจะรับหรือเปล่านะคะ คุณค่อนข้างขาดความมั่นใจอยู่นิดนึง เพราะว่าไปแล้วจะเสียโอกาสเดิมอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณคือหักมุมมากๆ ความหักมุมนี้ไปทางดีนะคะ นั่นคือคุณกำลังจะเดินเข้าสู่ทางของตัวเองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะคะ คิดสิ่งใดจะสมหวังสมความปรารถนานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ดูจากงานเข้ามานะคะ อย่าลังเลอะไรมากมาย แล้วทีนี้หลายๆท่านนะคะ คุณกำลังรอคอยคำตอบนะคะ ด้วยความลุ้นมากๆว่าสิ่งที่คุณรอคอยอยู่เกี่ยวกับงานที่ถูกสิ่งที่ถูกเสนอเอาไว้ให้ คุณจะได้รับไหม ซึ่งโครงการโปรเจกต์นั้นเม็ดเงินสูงมากๆนะคะ เรียกว่าแทบจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวคุณได้เลยทีเดียว สิ่งที่คุณรอคอยถามว่าจะได้ไหม จริงๆมีเกณฑ์ได้นะคะ มีเกณฑ์ได้แต่ว่า มันเหมือนอาจจะต้องมีการพิจารณาค่อนข้างนานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหยิบเพิ่มให้อีกใบหนึ่ง นะคะ ความเป็นไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาไพ่สเต็งงานนี้มีคู่แข่งเยอะมากพอสมควรนะคะ ซึ่งตัวคุณน่ะอาจจะทำใจอยู่ในระดับหนึ่งว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียใจอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่ารู้ว่าสนามแห่งการแข่งขันน่ะมันค่อนข้างมากมายเลยทีเดียว แต่ถ้าได้ก็ถือว่าเป็นโบนัสของชีวิตประมาณนี้นะคะ ซึ่งดูจากการงานแล้วโอเคมากๆนะคะ หลังจากที่ คุณใช้ความอดทนพยายามอย่างยาวนาน หรือว่าอาจจะเป็นผู้บุกเบิกในงานนั้นๆ โครงการนั้นๆนะคะ สิ่งที่คุณทำกำลังจะประสบผลสำเร็จอย่างมากนะคะ แล้วสายงานด้านการให้คำแนะนำปรึกษา healing จิตใจนะคะ การช่วยเหลือผู้คน มีความปัง มีความฮอตเช่นเดียวกันสำหรับชาวพิจิกนะคะ มีเกณฑ์ว่าถ้าหากลูกค้าของคุณหายไป นะคะ เคยเสียชื่อเสียงเคยถูก discredit ไป ลูกค้าจะกลับมาหาคุณ และจะหลั่งไหลกลับเข้ามาเยอะมากกว่าเดิม หลังจากที่คุณใช้ความอดทน และพยายามปรับแผนงานปรับปรุงทุกอย่างให้ดีขึ้นนะคะ กลับมาแน่นอนรอบนี้นะ จากการเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ชื่นใจมากเนาะในเดือนสุดท้ายของปี แต่คุณได้รับข่าวดีนะคะ หลังจากที่ใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็น ดวงในเรื่องของ การเงินของชาวราศีพิจิกบ้างนะคะ การเงินถามว่า work ไหมโอ้รายจ่ายเยอะนะ เหมือนเข้ามาปุ๊บออกปั๊บ เหมือนมีอะไรรอคอยให้คุณต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลา เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ แต่คุณเป็นคนเก่งมากนะคะ หาเงินได้เป็นก้อนเลย แต่รู้สึกว่ามีรายจ่ายอยู่ตลอด จ่ายแบบด้วยอารมณ์อะ คือมันเบรกไม่อยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์ของใช้แฟชั่นต่างๆ จ่ายไปเยอะมากๆ หรือว่ากับการเจ็บป่วยออดๆแอดๆนะคะ ความเป็นไพ่ The High Priestess นะ คือซื้อพวกวิตามินอาหารเสริมอะไรพวกนี้นะคะ ใช้จ่ายค่อนข้างคล่องมือ แต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีรายได้จากงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนงานใหม่แล้วได้เงินเดือนที่สูง หรือว่าการค้าการขายได้ค่าคอมมิชชั่นกำไรเยอะมากขึ้น อยู่ในจุดที่คุณโอเคมากๆนะคะ ถ้าเป็นงานเดิมนะคะ หรือว่าแผนงานแบบเดิมๆ มันยังไม่ค่อย work เนาะ เพราะรายได้เข้ามาเนี่ย มันพอดิบพอดีมากจนเกินไป บางครั้งก็แทบจะขัดสนเลยนะคะ มันถึงจุดหนึ่งที่คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแผนทางการเงิน แผนทางการงาน มันค่อนข้างจะเชื่อมโยงกันสองตัวนี้นะคะ ในเรื่องเงินเนาะ เดี๋ยวจะดีขึ้นค่ะ เรียกว่าเป็นความอู้ฟู่ เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ มาจากงานโปรเจกต์ใหม่ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาคุณได้แน่นอน สิ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมเป็นทริคในแห่งความโชคดีของชาวราศีพิจิก นะคะ ในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ในเรื่องของการช่วยเหลือคน ช่วงนี้สวดมนต์ทำสมาธิจะดีมากนะคะ ลางสังหรณ์ของคุณจะแม่นยำ เวลาคุณตัดสินใจอะไรจะก็จะได้ไปถูกทาง ไม่ต้องผิดพลาดนะคะ หรือว่าในเรื่องของการบูชาเกี่ยวกับพญานาคก็ได้ หรือว่าบูชากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือที่คุณมีความศรัทธาอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้นะคะจะช่วยปัดเป่าอุปสรรคอะไรที่ไม่ดีในชีวิตของชาวราศีพิจิกนะคะ ให้หลุดพ้นออกไปเนาะ อารมณ์ของคุณก็จะได้เสถียรนิ่งด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้หงุดหงิดเก่งมากนะคะ อารมณ์ขึ้นลงง่ายมาก นอยเก่งนะคะ ช่วงนี้นะ พยายามเบรกหน่อยนะ แล้วก็ถ้าดวงการเงินเพิ่มเติมให้นะคะ อืม มีรายจ่ายเยอะมากเลย เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยอะ แต่อย่างที่ย้ำให้นะคะ เดี๋ยวคุณก็จะได้อะไรดีๆเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเงินเดี๋ยวก็ขยับขยายได้อีกเนาะ นี้ขอดูต่อในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ ช่วงนี้ดราม่าเก่งเนาะ สับสนงอนเก่งมาก เหมือนคนที่ไม่รู้ใจตัวเอง ไม่รู้ความรู้สึกของตัวเอง ว่าแท้จริงแล้วคุณอยากได้ความรักแบบไหนนะคะ สำหรับอารมณ์โดยทั่วไปนะ เหมือนคุณสับสนมากๆ อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณมากกว่าหนึ่งคน นะคะ มีทั้งดีแล้วก็ดีกว่า อ่า สองช้อยเนี้ยไม่รู้จะเลือกคนไหนเลยนะ ตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยมากๆกันนะคะ เหมือนท้อแท้กับความรัก เป็นคนที่อภัพรักเหมือนกันนะ คำว่าอภัพรักไม่ได้บอกว่าคุณไม่มีคู่ แต่หาคนที่แมทกับคุณยาก คนที่ตรงใจกับคุณยากมาก เพราะว่าคุณเป็นคนช่างเลือก เป็นคนพิถีพิถัน หรือว่า หากคุณได้เจอความรักแล้วคุณจะคาดหวังกับความสัมพันธ์สูงมากๆ อยากให้คนเห็นคุณค่าของตัวเอง รักในความเพอร์เฟกต์มากนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกเนาะ แล้ว สำหรับคนโสดนะคะ สิ่งที่เห็นขึ้นมา ไพ่เด็กถือไม้เท้า นั่นคือจะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นลักษณะของการเข้ามาจากความศรัทธาไปทางเดียวกัน เป็นแรงเหนี่ยวนำเข้ามาอะไรประมาณนี้ หรือว่าผ่านกันในเรื่องของการแนะนำให้คำปรึกษาทางการงาน ในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ทั่วไปนะคะ พวกคุณอาจจะรู้จักกันผ่านๆมาสักพักหนึ่งแต่ว่าเริ่มจะได้พูดคุยรู้ รู้ถึงข้อมูลของกันและกันอย่างลึกซึ้งนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินโดดเด่นมากๆ หน้าที่การงาน background ทางการศึกษาดีสุดๆ เป็นคนเรียนเก่งนะคะ ความรู้เยอะ แล้วก็ความสามารถค่อนไปทางด้านภาษาต่างประเทศหรือว่าการเจรจาต่างๆ เป็นคนที่จัดการทางการงานเก่งนะคะ แต่ดูจากไพ่แล้วเนี่ย ภายนอกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจน แต่ลึกๆเขาจะมีความอ่อนไหวในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกพอสมควรนะคะ เป็นคนที่สองบุคลิก คนคนนี้นะคะ เป็นใครอะไรยังไงนะคะ ทำไมทำให้คุณต้องหยุดก่อน เหมือนหยุดคิดก่อนว่าจะไปต่อดีไหม คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว ที่ยังเคลียร์ความสัมพันธ์ไม่ได้ ดูกระท่อนกระแท่นมากๆเลย ฐานะทางการเงิน โอ้ เขาหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ เป็นคนที่ใช้ เอ่อ เหมือนมีตังอะ แต่อาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอู้ฟู่อะไรมากนะคะ แล้วก็รู้จักเก็บรู้จักใช้ด้วย ในการเจอกันนะคะ เอามองว่าคุณชอบ คุณหลงเสน่ห์ของเขา หรือว่าคุณอยากจะรู้จักเขาลึกๆ แต่ว่ามีบางอย่างที่มันเหนี่ยวรั้ง แล้วทำให้คุณต้องหยุดทบทวนก่อนว่า เอายังไงดี ลุยดีไหม เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ มันเป็นความค้างคากันอยู่ คือเขาอาจจะมีความสัมพันธ์แบบกับคู่รักกับแฟนเก่าที่มันยังไม่ลงตัวนะคะ คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินได้ ธาตุดินจะเป็นมังกร กันพฤษภนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงมากๆนะคะ มีหน้าตาทางสังคมหรือว่า คือมีดูเป็นคนที่เข้าหาคนได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ หรือว่ามีคนเข้าหาเขาก็ได้นะ ในการเจอในครั้งนี้คุณอาจจะได้เรียนรู้กับเขาสักพักหนึ่ง แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปต่อดีไหม กลัวมีผลกระทบอะไรต่างๆนะคะ แล้วตัวคุณเนี่ยบางครั้งเนี่ยเหมือนอยากอยู่กับอยู่กับตัวเองคนเดียว อยากอยู่กับในเรื่องของการงานนะคะ สำหรับคนโสด อ่ะ ขอดูเพิ่มต่อให้อีกนะคะ ถ้าในเรื่องของคนโสดนะ มองว่าคุณได้เจอคนที่ถูกใจจริงๆนะคะ สัญญาณของการเป็นเนื้อคู่หรือว่าคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกัน มีชีวิตที่ใกล้เคียงกันในเรื่องของวัยเด็กหรือว่าความเชื่อหรือว่าเวลาคุยกันแล้วรู้สึกว่าแมทกันมากๆ โดยที่ไม่ต้อง อ่าใช้ความพยายามอะไรเยอะนะคะเนาะ คนคนนี้เป็นคนที่ เรียกว่าเพียบพร้อมมากๆ เขาก็ดูเป็นคนช่างเลือกเช่นเดียวกันนะคะ มีคนเข้าหาเยอะพอสมควร ขอดูต่อให้นะคะว่ายังไงสำหรับคนโสดนะ ในการเจอคนนี้เนาะ อืม ทำให้คุณหวั่นไหวมาก ไพ่ The Sun ตามมาอีกแล้วนะคะ The Sun คือเป็นคนที่สดใสร่าเริงดูเป็นคนขี้เล่นนะคะ ภายนอกเหมือนเด็ก แต่พอได้รู้จักแล้วดูเป็นคนเก่ง ดูเป็นคนความคิดที่ค่อนข้าง positive มากๆ คือคิดบวกไปหมดเลย มองโลกในแง่ดีนะคะ สดใสขยันทำงานมากๆนะคะ คนนี้เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะ แล้วก็ เป็นคนที่จินตนาการดี หรือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าเซนส์สัมผัสค่อนข้างแม่นยำมากนะคะ คนนี้เจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียได้นะคะ หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่บังเอิญมากๆนะคะ บังเอิญ แต่คุณรู้สึกชอบเขามากนะคะ รู้สึกดี อ่ะ ไพ่นี้คนนี้นะคะ เป็นยังไงอีก เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือมีความเมตตาสูงมาก ชอบรับฟังผู้อื่นเป็นอย่างดีนะคะ แล้วตัวคุณเนี่ยเมื่อพยายามเรียนรู้เขาอยู่นะ สำเร็จไหม ใบนี้นะคะ ใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะนะคะ กับความรักในครั้งนี้เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วคนคนนี้อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของเขาเยอะ หรือว่าตัวคุณอาจจะอยากทำงาน อยากวางรากฐานชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ บางอารมณ์คุณอาจจะชอบเขามากๆ บางอารมณ์คุณอาจจะแบบ ยังไม่ต้องการความรักเข้ามา บางทีคุณคือคุณกำลังสับสนนะคะ ดูจาก ในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่โสด ขอดูเพิ่มเติมให้อีกนะคะ สิ่งที่ควรระมัดระวังเนาะ โอ้รักสามเศร้า น่าจะมีเจ้าของ น่าจะเคลียร์กับความรักครั้งเก่าไม่ลงตัว ไม่ว่าอาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าคนเก่าก็ได้ เอ่อ หรือว่าคนคนนั้นก็ได้นะคะ ไพ่หนึ่งดาบ อ่า คุณต้องใจแข็งมากเลยนะ เพื่อจะไม่ให้คิดถึงเขา ไม่นึกถึงเขา Temperance นะคะ ไพ่ Strength อืม สุดท้ายแล้วมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังเป็นไปได้ยาก ยกเว้นว่าจะอยู่ในสถานะของเพื่อน เพื่อนร่วมงาน อ่า คนที่คอยให้คำแนะนำปรึกษา แต่ว่าถ้าจะยกระดับเข้าสู่การเป็นคู่รักเนี่ย อันนี้ต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เคลียร์เลย มันยังเป็นสิ่งที่คลุมเครืออยู่นะคะ อ่ะ ต่อมานะ ถ้าเป็นในเรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคนที่ คลุมเครือบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เหมือนที่แรกก็เหมือน เหมือนมาแบบมาแรงมาก มันดูชัดเจน มันดูเป็นคนเล่นใหญ่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่คุณชอบเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เพราะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ รู้สึกว่าปิ๊งมาก รู้สึกว่าเป็นคนที่หายากมากๆ ด้วยคุณสมบัติต่างๆนะคะ คนคนนี้หน้าที่การงานการศึกษาค่อนข้างดี การได้พูดคุยต่อกันทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวกับเขาเยอะ หรือบางครั้งคุณได้รู้ถึงอารมณ์จิตใจของเขาแบบด้วยการพยายามวิเคราะห์พิจารณาเวลาที่ได้พูดคุยได้สื่อสารคุณก็จะคิดตามคำพูดของเขาว่าเขาจะสื่ออะไรอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วในความสัมพันธ์เนี่ยมันคลุมเครือเพราะว่ามีอยู่สามคนตัวคุณ ตัวคนที่คุณคุยด้วยและคนของเขาคนนั้น เพราะนั้นในสถานะเนี้ย คือมันทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ คุณต้องหยุดชะงักแล้วก็ทบทวนว่าเอายังไงดีนะคะ ใจหนึ่งก็หวั่นไหวมากๆ อีกใจหนึ่งก็คือแบบ กลัวเสียชื่อเสียง กลัวการมีการทะเลาะวิวาทในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรัก เอา เอาความปวดหัวมาให้คุณ คุณก็อาจจะ drop ไว้ก่อนแล้ว ขอคิดในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการ สร้างรายได้เยอะๆ การประสบความสำเร็จก่อนนะคะ คนคนนี้วนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณตลอดเวลานะคะ อืม ขอดูเพิ่มให้จะได้คบกันไหม Queen of Pentacles เกี่ยวกัน เกี่ยวกันในเรื่องงานธุรกิจต่างๆนะคะ เขาก็ดูเป็นคนที่ ชอบความมั่นคงในชีวิต ตัวคุณก็ดูเป็นคนที่ ชอบความมั่นคงในชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ สองเหรียญเนี่ย อืม เหมือนพยายามที่จะออกมาแต่มันก็ออกไม่ได้เนาะ มีอะไรต้องสื่อสารพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง เอาจริงๆกับคนคนนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้คบนะ เพียงแต่ว่าต้องอดทนรอคอยเวลาหน่อย ยังไว้ ในธันวาคมนี้ ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะได้ลงเอยกันในรูปแบบของการเป็นคู่รัก พวกคุณต้องรอก่อน รอให้เขาได้เคลียร์กับปัญหาส่วนตัวของตัวเองก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะมาต่อ ในความสัมพันธ์ของคู่รักบ้าง ไหวไหมคะ คุณคนที่มีคู่นี่ไหวไหมช่วงนี้นะคะ เออพ่อแง่แม่งอนดราม่าเก่งน้อยใจเก่ง แรกๆนะคะ โอ้เป็นไงเห็นคุณค่าของกันและกันดีงามมากคิดว่ามันมองกันไปถึงในเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายหรือว่าการอยากจะทำธุรกิจร่วมกัน นะคะ แต่ด้วยปัญหาที่ผ่านมานะคะ มันเหมือนพวกคุณเกิดความคลุมเครือไม่ชัดเจน หรือว่าคนที่มีคู่ตัวคุณ เข้าไม่ถึงกับความรักเลย ตัวคนที่คุณคบอยู่ด้วยนะคะ เขาคนนั้นดูเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ดูเหมือนมีอะไรปิดบังตัวชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอยู่ และมันสร้างความขุ่นมัว แล้วทำให้คุณรู้สึกสับสนอยู่ตลอดเวลาว่าคุณจะต้องทำตัวยังไง จริงๆคุณเป็นคนที่พร้อมมากๆนะคะ ในหลายๆเรื่อง อ่า ทั้งในเรื่องของการทำงานชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆ คุณเพอร์เฟกต์มาก ยกเว้นในเรื่องของความรักที่คุณไม่เคยประสบความสำเร็จเลย หรือว่าไม่เคยได้สัมผัสถึงความเป็นรักแท้เลย ดูจากไพ่ขึ้นมาหนึ่งเหรียญเนี่ย คนที่มีคู่คิดว่าตัวเองเจอรักแท้แล้ว ใช่แล้ว แล้วก็คุณค่อนข้างเปิดเผยทุกอย่างนะคะ แสดงภาวะของ อ่า ในเรื่องของความเป็นผู้นำทางความรัก หรือว่าการพยายามพยุง หรือการให้กำลังใจกันต่อเนื่อง แต่ปัญหาอยู่ที่คู่รัก เพราะตำแหน่งของคู่รักของคุณ โอ้ มีอะไรปิดบังนะคะ มี มีรักซ้อนหรือเปล่า หรือว่าตัวเขาเหมือนคนที่ไม่ ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วมันทำให้คุณนะคะเกิดภาวะของความหยุดนิ่ง แล้วเหนื่อยท้อ กำลังทบทวนว่าจะเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์ และมีเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งคือพิจิกนะคะ คนที่มีคู่ ตัวคุณกำลังมีคนหมายปองคุณอยู่ เป็นคนที่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณฉับพลันกระทันหัน นะคะ มันถึงจุดหนึ่งที่คุณจะต้องเลือกนะคะว่า คุณจะเอายังไงกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนกับคุณ ซึ่งมันเป็นอารมณ์แห่งความรู้สึกคือมีคู่รักก็เหมือนไม่มีนะคะ ความรักปัจจุบันของคุณ เพราะว่าอยู่กันแบบ มัน มันไม่ถอยหลังแต่ก็เดินหน้าไม่ได้นะคะ แล้วทำให้คุณเกิดอาการเหงา เครียด กังวลนะคะ เอ่อ กับอีกด้านของคนใหม่ที่เข้ามา ค่อนข้างเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินชัดเจนมากๆ และในเรื่องของการเปิดเผย ในเรื่องของการแสดงท่าทีที่อยากจะสานสัมพันธ์ความรักด้วย มันก็เลยทำให้คุณนะคะ เหมือน ค่อนข้างพิจารณาเยอะนะคะ ระหว่างการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ หรือว่าที่จะยอมให้ อ่า โอกาสกับคนปัจจุบันของคุณตรงนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่ออีก The Tower บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คือ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณเลือกคุณจะได้สิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ อะไรที่ไม่ใช่จะต้องหลุดพ้นออกไปชีวิตจากชีวิตของคุณ หรือว่าอะไรที่มันเป็นความลับมาตั้งนานนะคะ ที่ถูกปกปิด มันจะถูกเปิดเผยในเวลาที่คุณควรจะได้รู้ และตอนนั้นคุณจะไม่ได้มานั่งกังวลแบบนี้ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างไม่มีข้อกังขาอะไรทั้งนั้น และคุณจะได้อยู่ในบรรยากาศความรักที่มันคู่ควรกับคุณจริงๆนะคะ ขอดูความรู้สึกของคู่รักหน่อยว่าเป็นยังไงนะ วันนี้อาจจะพูดติดขัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โอ้สุขภาพนะคะรวนมากเลย ต้องขออภัยเนาะ โอ้สิบถ้วย คู่รักของคุณเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า มองมองสำหรับคนที่อ่าความรักปัจจุบันนะ นะคะ ดูเป็นคน หรืออีกเกณฑ์หนึ่งทันทีที่คุณยุติในความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ คุณจะได้เดินหน้ากับคนที่ใช่คนที่เป็นเนื้อคู่ และมีเกณฑ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นในเรื่องของการแต่งงาน การเปิดตัวกับสังคมใหม่ๆ หรือว่ามีคนรอแสดงความยินดีกับความรักความความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างมากนะคะ ดูลักษณะแล้วคุณอาจจะได้เจอคนที่มีความฮอต อ่า มีคนติดตามเยอะ follow เยอะ หรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนจับตามองอยู่ตลอดเวลา คนใหม่ที่เข้ามาอาจจะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ชาวราศีพิจิก คนที่มีคู่ต้องการ คุณต้องการความอบอุ่น ความเข้าใจ การถูกเปิดเผย หรือว่าการได้พาได้ไปเจอครอบครัว แต่สิ่งที่คุณได้รับนะคะ เพราะรู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังถูกปิดกั้นในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา เหมือนตัวเองไม่มีตัวตน มันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่พอถูกทบทวน ทบทวนบ่อยๆนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ พร้อมที่จะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้เนาะ เพราะนั้นขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ได้เจออะไรกับสิ่งที่มันคู่ควรกับคุณจริงๆ อะไรที่ไม่ใช่ถึงเวลาจะต้องถูกเคลียร์ออกไป ต่อให้คุณไม่ตัดสินใจ วันหนึ่งนะคะ ความลับมันจะถูกเปิดเผยออกมา พอถูกเปิดเผยนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดี ยังไงคุณก็ต้องยุติทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และได้เริ่มต้นใหม่นะ ณ ตามจังหวะที่ความควรจะเป็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นดวงของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ จริงๆเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีแค่คุณค่อนข้างสับสนกับอะไรบางเรื่องเท่านั้น เมื่อถึงเวลาอย่างที่ย้ำให้ มันจะถูกเคลียร์ ถูกล้างออกไป แล้วคุณจะได้เจอในสิ่งที่มันใช่สำหรับคุณที่สุด มันจะมีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาทดแทนนะคะ ก็อย่าหมดกำลังใจกับตัวเองนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นและเดินหน้าต่อไปนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับของชาวราศีพิจิกนะ ขออวยพรนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญได้เจออะไรที่มันคู่ควรกับคุณจริงๆ ในทุกๆเรื่องในชีวิตนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ เจอกันอีกทีนะคะ ในดวงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีค่ะ